สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับ เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าฮ่องกงฟุต ชื่อนี้มาจากไหน มีที่มาที่ไปอย่างไร และรักษาอย่างไร ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาอธิบายในเคสนี้ครับ เชิญคุณหมอแดนนี่ครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับเท้าฮ่องกงหรือฮ่องกงฟุตนะครับเป็นลักษณะของอาการที่เท้าเราจะมีลักษณะคันตามซอกนิ้วเท้าผิวหนังลอกเป็นขุยๆนะครับแล้วก็เป็นแผลผุพองมักจะเกิดตรงซอกนิ้วนะครับที่มาที่ไปของคำว่าเท้าฮ่องกงหรือฮ่องกงฟุตนะครับก็เกิดในสมัยของที่กองทัพอังกฤษไปยึดที่ฮ่องกงได้หลังจากชนะสงครามฝิ่นแล้วได้เกาะฮ่องกงมาครอบครองนะครับซึ่งลักษณะของที่เกาะฮ่องกงเนี่ยก็จะต่างจากที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งประเทศอังกฤษเนี่ย ก็มีลักษณะที่มีภาวะอากาศที่เย็นกว่านะครับ ฮ่องกงจะมีลักษณะที่ชื้นกว่าสำหรับรองเท้าที่ดีไซน์มาสำหรับกองทัพอังกฤษเนี่ยมักจะระบายอากาศได้ไม่ดีสุดท้ายแล้วเนี่ยเท้าเนี่ยจะมีความชื้นสูงซึ่งความชื้นบริเวณนี้ทำให้เกิดเชื้อราประเภทหนึ่งที่ลักษณะที่ชื่อว่าพวกเดอร์มาโตไฟต์นะครับก็เข้าไปทำให้เกิดภาวะกลิ่นเท้าเหม็นเซาะไปตามเท้าเกิดแผลผุพองมีตุ่มเล็กๆมากมายนะครับบางทีก็มีบวมแดงร้อนเป็นหนอง ลักษณะบางทีที่เกิดผลแทรกซ้อนคือมีเชื้อแบคทีเรียซ้อนนะฮะก็อาจจะเป็นพวกในพวกผิวหนังอักเสบหรือว่าเซลลูไลติสนะครับตอนนั้นทหารอังกฤษยังไม่รู้จักโรคนี้นะครับคิดว่าอาจจะเป็นการโรคระบาดของที่เขาเจอที่เกาะฮ่องกงเขาเลยเรียกว่าฮ่องกงฟุตนะครับซึ่งสาเหตุหลักๆก็เกิดจากเชื้อรานั่นเองนะครับในกลุ่มของเดอร์มาโตไฟต์นะครับผมที่ทำให้เกิดอาการเหล่านี้นะครับซึ่งวิธีการป้องกันและรักษาเนี่ยควรจะในบริเวณที่เราใส่รองเท้าแล้วชื้นเนี่ยหรือว่ามีลักษณะที่ทำงานกับชื้นรองเท้าบ่อยๆเนี่ยก็ทำให้เท้าเราแห้งนะครับอาจจะทำความสะอาดด้วยสบู่เช็ดให้แห้งใส่ถุงเท้าที่สะอาดไม่เปียกชื้นนะครับในรายที่เป็นเยอะอาจจะใช้ครีมกันเชื้อราหรือโรยแป้งฝุ่นที่กันเชื้อราที่เท้านะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยนะครับ ที่อธิบายที่มาของคำว่าฮ่องกงฟุตครับ และส่วนท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับฮ่องกงฟุตในตอนนี้ สามารถลองใช้วิธีตามที่คุณหมอแดนนี่อธิบายได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ